อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
ถ้าพูดถึงหนังสือที่สามารถที่จะฝึกนิสัยของเราเนี่ยให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น หรือเราอยากจะฝึกนิสัยใหม่ๆเนี่ยให้ทำได้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็คงจะนึกถึงเล่มนี้นะครับที่มีชื่อว่า Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือเล่มนี้นะครับก็เป็นหนังสือของคุณเจมส์เคียร์นะครับก็เป็นหนังสือที่ถูกเขียนมาระยะเวลานานแล้วแต่ก็ยังถูกพูดถึงอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าวิธีการฝึกนิสัยอะไรยังไงเนี่ยผมก็ยังเห็นตาม YouTube แล้วก็เห็นตามพอดแคสต์ต่างๆที่เขาจะอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะครับมาในพอดแคสต์ของเขาหรือจากหนังสือเล่มอื่นๆนะครับผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มเนี่ยก็จะมีคุณเจมส์เคียร์เนี่ยนะครับเขาก็ได้ถูกอ้างอิงจากในหนังสือหลายๆเล่มนะครับผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันได้จุดประกายกับใครหลายๆคนนะครับที่ต้องการที่จะฝึกนิสัยอะไรใหม่ๆนะครับอย่างเช่นการออกกำลังกายเอ่ยการไปฝึกตื่นเช้าการฝึกทำอาหารอะไรเงี้ยซึ่งนิสัยเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนนะครับบางคนอาจจะฝืนทำมันไปแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบนั้นมันไม่ไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราเนี่ยได้แก่นบางอย่างนะครับว่าเราควรที่จะฝึกนิสัยยังไงทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้รีวิวแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่แค่จะเอาแก่นของมันเนี่ยหรือหลักการสำคัญของมันที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ทันทีเนี่ยแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องไปฟังอารัมภบทอะไรมากมายนะครับหรือเหตุผลที่มาที่ไปผมเอาวิธีการมาเลยนะครับโดยหนังสือเล่มนี้นะครับเขามีกลวิธีอย่างหนึ่งก็คือการให้ทำเนี่ยทำนิสัยต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วพอผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยพอเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาทบต้นทบดอกดูแล้วก็กลายเป็นว่ามันนิสัยเนี่ยมันดีขึ้นถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด เท่าเลยนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่เสร็จที่ นิสัยดีนะครับเสร็จไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พอเรามาถึงปลายปีนะครับเราเสร็จไปที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด นะครับเป็นเท่านะเออเป็นเท่าเลยมันทำให้เห็นความต่างที่ค่อนข้างเยอะของนิสัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้เรามีกำลังใจอย่างหนึ่งนะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเก่งแบบก้าวกระโดดก็ได้เราขอแค่เก่งไปวันละเล็กวันละน้อยมันอาจจะยังไม่เห็นผลแบบเป็นรูปธรรมอย่างเช่นวันพรุ่งนี้วันนี้วันพรุ่งนี้เห็นอะไรอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแต่มันคือการสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปบางทีคุณอาจจะยังไม่เห็นผลต่างหรอกครับจนกว่าคนอื่นเขาจะมาทักคุณว่าเอ้ยคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคุณเก่งเรื่องนี้ได้ยังไงคุณไปฝึกตอนไหนนั่นแหละครับนั่นคือผลลัพธ์ที่คุณสามารถที่จะการันตีได้ว่าคุณฝึกมามากพอแล้ว โอเคต่อไปนะครับคือเป็นกฎสี่ข้อด้วยกันนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะฝึกนิสัยได้ข้อที่หนึ่งเขียนไว้ว่าทำให้เห็นชัดเจนข้อที่สองเขียนว่าทำให้น่าดึงดูดข้อที่สามเขียนว่าทำให้ง่ายเข้าไว้ข้อที่สี่เขียนว่าทำให้น่าพึงพอใจ ข้อที่หนึ่งนะครับทำให้เห็นชัดเจน เรื่องเนี้ยนะครับมันคือการที่เราจะต้อง ทำให้บริบทสภาพแวดล้อมณตรงนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจน สมมุติว่าเราจะออกกำลังกายแบบเนี้ย วิธีการก็คือเราจะต้องเตรียมชุดวอร์มของเราอ่าเตรียมรองเท้าวิ่ง เตรียมรองเท้าเดิน เตรียมอ่าสภาพแวดล้อม อย่างเช่น เตรียมอาหารที่เราจะต้องกินก่อนวิ่ง เตรียมน้ำ เตรียมจักรยานอะไรเงี้ย คือเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่เราจะออกกำลังกายจริง ตรงเนี้ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถทำให้เห็นสิ่งของต่างๆรอบตัวเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่น เวลาคุณจะอ่านหนังสือเงี้ย คุณอยากฝึกอ่านหนังสือ คุณอยากอ่านแบบวันละเล็กวันน้อยก็ได้ วิธีการก็คือคุณเนี่ยต้องสร้างสภาพแวดล้อมของคุณให้มีหนังสืออยู่ตลอดเวลา วิธีการก็คือคุณเนี่ยจะต้องหยิบหนังสืออ่ะติดตัวกับคุณไปด้วย ไม่ว่าคุณจะไปไหน ไปห้องน้ำเอ่ย ไปเดินห้างเอ่ย ไปเดินข้ามสะพานลอยเอ่ย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มาเปิดอ่านนะครับ แต่พอคุณว่างทันทีว่างแบบรออะไรบางอย่าง รอ วินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย รอรถเมล์อย่างเงี้ย หรือนั่งเฉยๆอย่างเงี้ย หรือรอใครบางคนอะไรสักอย่างเนี่ย คุณก็จะหยิบหนังสือออกมาอ่านนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีหนังสือเนี่ย คุณก็จะหยิบมือถือมาอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นการทำให้เห็นชัดเจนก็คือทำให้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยทำให้คุณเนี่ยฝึกนิสัยเหล่านั้นได้ไหมได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเป็นผมนะครับ ผมสิ่งที่ผมฝึกอยู่ตลอดเวลาก็คือฝึกลมหายใจอย่างเงี้ย การฝึกตระหนักรู้ตัวเองเนี่ย ผมก็จะใช้ช่วงเวลาที่ผมเนี่ยไม่สามารถเล่นมือถือหรืออ่านหนังสือได้ ผมนั่งเฉยๆอะไรเงี้ย คือแบบไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนอกจากนั่งเฉยๆอะไรเงี้ย ผมก็จะเป็นการฝึกลมหายใจของตัวเอง แบบเนี้ยมันก็ทำให้ผมอ่ะได้ฝึกนิสัยตรงนี้ไปด้วยโดยปริยายเลยครับ ต่อไปกฎข้อที่สองนะครับ คือการทำให้น่าดึงดูดเนาะ ก็คืออาจจะต้องมีการกำหนดรางวัลของเราด้วย ว่าหลังจากที่เราทำพฤติกรรมแบบเนี้ยมันจะมีอะไรรออยู่ มันอาจจะไม่ได้เป็นรางวัลที่เป็นรูปธรรมนะครับ แต่มันคือเอ่อความภูมิใจเล็กๆของเราที่เราสามารถทำได้เป็น checklist อ่า checklist เราเห็นแบบอ่าตรงปฏิทินของเรามันถูกติ๊กถูกแล้วว่าเราวันนี้เราทำสำเร็จ หรือเป็นสิ่งที่เราสามารถเขียนบรรยายออกมาว่าวันนี้ฉันทำอะไรบ้าง เป็นบันทึกประจำวันของเรา แล้วเราทำมันมันสำเร็จอะไรเงี้ย มันทำให้เป็นรางวัลอย่างหนึ่งเหมือนกันของเราเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ ความน่าดึงดูดเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำ อย่างเช่นเราฝึกนิสัยการวิ่งเนี่ย รางวัลของเราอาจจะไปซื้อรองเท้าใหม่อะไรเงี้ย ที่เป็นเกี่ยวกับการวิ่ง มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบนั้นก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องของการกินอาหารที่อร่อยๆ การไปอยู่กับคนที่เรารัก การดู Netflix การเล่นเกมแบบเนี้ย มันก็เป็นการที่ให้ให้กำลังใจของเราด้วยนะครับ ข้อที่สามคือทำให้ง่ายนะครับ ก็คือเราจะต้องมีการใช้เวลาให้มันน้อยๆนะครับ แล้วก็มีลดขั้นตอนให้เหลือน้อยที่สุด ทำให้เรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายให้ได้มากที่สุดนะครับ ทำให้มันเป็น simplify ทำให้มันเรียบง่าย ทำให้มันดูแบบ แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เหล่านี้มันคือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันมักจะประหยัดพลังงาน มันมักจะขี้เกียจนะครับ สมองเนี่ยคือต้องยอมรับว่ามันคือสมองแห่งความขี้เกียจนะครับ สมองมักจะไม่ชอบทำอะไรที่มันเกินเบอร์หรือเป็นอะไรใหม่แล้วก็ยากนะครับ มันจะไม่ค่อยทำ มันจะต่อต้านอยู่เสมอ แล้วก็ใช้พลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องมีการซอยย่อยของปัญหาหรือของนิสัยต่างๆที่เราต้องการฝึก ตารางอย่างเงี้ยเราก็ต้องเขียนให้มันชัดเจนไปเลยว่าเราจะทำอะไรให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแบบเราไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะทำอะไรคือเราคิดไปหมดแล้วเราเขียนไว้หมดแล้วเราก็แค่ทำตามอย่างที่เรา เขียนเอาไว้นะครับตรงนี้มันก็จะง่ายมากๆถ้าสมมติเราจะฝึกทำโครงการอะไรบางอย่างเนี่ยทำวิจัยอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องเขียนขั้นตอนชัดเจนเลยนะครับว่าขั้นตอนอย่างเช่นการเก็บรวบรวมข้อมูลเอ่ยการไปแบบสัมภาษณ์ออกแบบสัมภาษณ์เอ่ยไปคิดหัวข้อการวิจัยการหาอ้างอิงอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ขั้นตอนต่อไปแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าไอ้มันจะเสร็จยังไงมันเกิดอะไรขึ้นต่อเราจะทำไงต่อเราไม่ต้องคิดแล้วนะครับมันก็จะง่ายต่อตัวเราด้วยคือ ปัญหาหรือนิสัยอ่ะคือมันไม่ได้ลดระดับลงหรือมันได้ง่ายขึ้นจริงๆหรอกครับแต่มันคือวิธีคิดของเราอะครับที่มันมองต่อมุมมองเหล่านั้นอะมันง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อที่สี่นะครับคือทำให้น่าพึงพอใจ อืมอันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับการน่าดึงดูดนะครับคือน่าดึงดูดอ่ะมันเหมือนแรงจูงใจเนาะแต่อันเนี้ยมันคือน่าพึงพอใจก็คือทำให้ไอ้ผลลัพธ์ที่เราต้องการฝึกนิสัยนิสัยเหล่านั้นอ่ะมันน่าพึงพอใจหรือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วมันก็ส่งผลดีต่อตัวเราอย่างเช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยถ้าเราสมมติเราออกกำลังกาย แบบเราก็พอใจในรูปร่างของตัวเองพอใจในน้ำหนักที่มันลดลงแล้วก็พอใจในสุขภาพจิตของเราสุขภาพกายของเราที่มันดีขึ้นถ้าเราพอใจแบบนั้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ take action เหล่านั้นได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเราจะฝึกนิสัยของการ เล่นดนตรีอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วปรากฏว่าเราไม่ได้พึงพอใจว่าเราสามารถเล่นดนตรีได้เราเล่นดนตรีเพื่อที่จะไปทำงานเอ่อไปฝึกการแสดงละครเวทีที่โรงเรียนที่มหาลัยอย่างเงี้ยคือเราทำแค่นั้นนะครับเราก็จะทำได้แค่เท่านั้นแต่เราไม่พึงพอใจพอระยะเวลาผ่านไปเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วแล้วเราก็อาจจะลืมนิสัยการเล่นดนตรีของเราที่เล่นได้ไปก็ได้นะครับมันคือการพึงพอใจคือความชอบความรักอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะต่อเนื่องไปในสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับคือเหมือนเป็นกำลังใจทำให้เราพัฒนาในนิสัยแบบนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นให้มันเข้มแข็งมากขึ้นได้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการวิธีเลิกนิสัยแย่ๆนะครับวิธีการเลิกนิสัยแย่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิสัยเรื่องของกินดึกอ่าไม่ใช่กินดึกกินอาหารแย่ๆนอนดึกเอยแล้วก็ชอบนินทาว่าร้ายอะไรเงี้ยคือนิสัยอะไรที่มันเป็นแง่ลบอะครับมันมีวิธีการแก้นะครับวิธีง่ายๆก็คือจะต้องทำตรงกันข้ามกับกฎสี่ข้อที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็คือข้อที่หนึ่งก็คือทำให้ไม่เห็นชัดเจนข้อที่สองคือทำให้ไม่น่าดึงดูด ข้อที่สามคือทำให้ยากเข้าไว้ข้อที่สี่คือทำให้ไม่น่าพอใจอืมอย่างเช่นสูบบุหรี่อ่ะสูบบุหรี่ง่ายๆเลยถ้าคุณเป็นคนชอบสูบบุหรี่หรือมีคนรอบตัวสูบบุหรี่เนี่ยคุณจะต้องทำให้มันไม่ชัดเจนก็คือเอาบุหรี่เนี่ยให้มันหายไปเลยให้คุณมองไม่เห็น คือผมอะอ่ะสมมติผมเป็นคนติดโทรศัพท์ไม่ใช่สมมติติดเลยอะติดโทรศัพท์คือผมมักจะแบบว่างๆก็มักจะหยิบโทรศัพท์มานะถ้าไม่มีหนังสือเนี่ยผมก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นแล้วก็เลื่อนตลอดวิธีการแก้ของผมก็คือเวลาผมไปไหนอะผมจะเอาโทรศัพท์ไปบ้านครับถ้ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้เนาะผมเอาโทรศัพท์ไปบ้านเลยผมจะไม่ติดไม้ติดมือเลยแล้วผมก็จะไปข้างนอกแล้วผมก็จะไม่เล่นแล้วปรากฏว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกอยากเล่นขนาดนั้นอะเพราะเหมือนมันแบบมันรู้สึกไปมันก็เล่นไม่ได้อะอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้รู้สึกแบบมันไม่ชัดเจนอะมันไม่เห็นว่ามันสามารถทำได้เราไม่สามารถที่จะกระทำอะไรบางอย่างให้เป็นพฤติกรรมแบบนั้นได้หรือเป็นนิสัยแบบนั้นได้แล้วมันคือการตัดต้นตออะไรบางอย่างที่ไม่ให้เกิดแสดงพฤติกรรมนะครับ โอเคข้อต่อไปคือการทำให้ไม่น่าดึงดูดดึงดูดนะครับอันเนี้ยมันก็คือการตระหนักถึงผลร้ายที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำนะครับแทนที่มันเป็นรางวัลอ่ะมันก็คือโทษที่เราจะได้สิ่งนั้นนะครับ บางคนอาจมองว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะลดความเครียดได้มันทำให้เท่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามองแบบความจริงจริงๆแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้เราอ่ะเป็นแบบนั้นได้ระยะสั้นครับแต่พอระยะยาวแล้วอะร่างกายของเรามันจะพังแล้วก็ผุพังไปเรื่อยๆมันทำให้มันไม่น่าดึงดูดเราหรอกครับคุณลองคิดดูว่าร่างกายของคุณมันทรุดโทรมอ่อนแอแล้วก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลง่ายอะมันน่าดึงดูดเหรอครับแล้วไอ้ลงโทษตรงนั้นอะมันรุนแรงมากกว่าที่คุณจะรอให้ถึงอนาคตอะแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นคุณสามารถที่จะตัดปัญหา นิสัยแย่ๆตรงนั้นได้โดยชัดเจนแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ ข้อที่สามคือทำให้ยากเข้าไว้เนาะก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มขั้นตอนของคุณอะเช่นถ้าคุณไปคุณจะไปหยิบบุหรี่อะคุณก็ต้องแบบใส่ตู้เซฟเอาไว้เงี้ยล็อกรหัสไปเลยแล้วก็หรือให้คนอื่นไปซ่อนอะไรเงี้ย ไปฝังดินอย่างเงี้ยทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเห็นบุหรี่แล้วก็ไม่ต้อง ทำอะไรที่มันแบบกว่าจะได้สูบมันยากอะอะไรเงี้ย บางทีอะคุณอาจจะแบบไปซื้อใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยคือคุณต้องทำทุกวิถีทางให้มันไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงง่ายๆทำให้มันยากเข้าไว้นะครับทำให้มันมี พวกแบบ หินมีขั้นตอนที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับตรงเนี้ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเบื่อแล้วคุณไม่อยากพยายามแล้วเพราะสมองมันขี้เกียจถูกไหมครับสมองมันขี้เกียจมันก็มันก็ขี้เกียจที่จะไปหยิบบุหรี่แล้วมันก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ข้อที่สี่คือทำให้ไม่น่าพอใจ อันนี้ก็คือดูเลยว่าถ้าคุณสูบไปเนี่ยผลที่เกิดขึ้นกับคุณคืออะไรบ้างอย่างเช่นคนรอบข้างเนี่ยเขาจะเกลียดคุณเอ่ยอะไรเงี้ยหรือร่างกายของคุณมันจะทรุดโทรมย่ำแย่นะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับในการแก้นิสัยเลิกแย่ๆนะครับเลิกนิสัยแย่ๆแล้วก็วิธีการสร้างนิสัยดีๆซึ่งอันเนี้ยมันก็คือเป็นแก่นหลักของหนังสือเลยนะครับที่เขามักจะใช้ในหลายๆหนังสือหลายๆเล่มแล้วก็มีคนเอานำไปใช้จริงด้วยแล้วก็เห็นผลด้วยนะครับซึ่งผมก็ลองเอามาใช้ในหลายๆแง่มุมหลายๆอย่างแล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถฝึกมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือแบบนี้นะครับสามารถที่จะโฟกัสกับหนังสือได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกชื่นชอบกับหนังสือเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยผมก็จะอ่านหนังสือแล้วก็มีโฟกัสมีสมาธิกับมันได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับโอเคก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้หรือต้องการฝึกหนังสือ ฝึกนิสัยใหม่ๆหรืออยากทำอะไรใหม่ๆนะครับหรืออยากอ่านหนังสือที่มันหนาๆอะไรเงี้ยนะครับที่มันยากๆมากๆนะครับก็เป็นขอกำลังใจแล้วก็นำวิธีการหลักการต่างๆที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับมีวิธีการแนวทางปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับตัวเองไม่จำเป็นจะต้องมาแบบเอาแบบสี่กฎเป๊ะๆก็ได้อาจจะเพิ่มกฎของตัวเองเพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะเอื้ออำนวยต่อการฝึกนิสัยพฤติกรรม ให้มันดีมากขึ้นนะครับสิ่งสำคัญของทั้งหมดเนี่ยก็คือให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำไปนะครับมันจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆถ้ากระบวนการของเรามันดีนะครับเพราะ ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะกลายเป็นดีแน่นอนนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นตรงนี้ไว้ใจของเรานะครับสำคัญที่สุดถ้าใจเราสู้นะครับสิ่งรอบกายมันจะไม่กระทบกับเราเลยเราก็จะมองข้ามได้ง่ายขึ้นเราก็จะสู้กับมันได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับในกับหนังสือ Atomic Habits นะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขมากๆนะครับโอเคก็ ในสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นหนังสือเล่มอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ